สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZOOM IDOL นะคะ เวลานัดพบค่ะที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์เป็นต้นแบบ รวมไปถึงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ส่งหัวใจทักทายค่ะ สมาชิกรายการ ZOOM IDOL ทุกท่านเลยนะคะ ที่ตอนนี้ติดตามรับชมอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางห้อง Zoom นะคะ ที่ลิงก์ zoom072.com และเว็บไซต์ gbnus.com ค่ะ ผู้ชมคะคุณครูไม่เล็กนะคะ ท่านได้เมตตาให้โอวาทเอาไว้ตอนหนึ่งว่า คนเราจะมองโลกถูกตรงตามความเป็นจริงได้ ต้องเข้าใจธรรมชาติของชีวิต หรือมีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเข้าใจถูกในเรื่องโลกและชีวิตเสียก่อน คือชีวิตตายแล้วไม่สูญจนกว่าหมดกิเลสเข้านิพพาน ประการต่อมาคือความดีความชั่วที่ทำเอาไว้นั้นไม่สูญเปล่า เหมือนวงล้อเกวียนที่ตามบทขยี้รอยเท้าโค ที่ลากเกวียนไปตลอดทาง และนรกมีจริง สวรรค์มีจริง ข้อนี้พิสูจน์แล้วโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเข้าใจความจริงทั้ง3ประการนี้แล้ว ก็ต้องหมั่นเตือนตัว และทำความดีให้เต็มที่เอาไว้เป็นที่พึ่งดีกว่า เช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ที่ได้มีโอกาสค่ะ มาค้นพบความสุขที่ทำได้ง่ายๆ จากการเข้าวัดทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนานะคะ ซึ่งนำพาชีวิตนี้ไปสู่เส้นทางของความดี และก็ค้นพบเส้นทางที่มีแต่ความสุขค่ะ แขกรับเชิญของเราพร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ให้กับสมาชิกรายการ ZOOM IDOL ได้รับฟังกันนะคะ ขอต้อนรับคุณทวีทรัพย์ทองคำหรือว่าคุณเอค่ะ อาสาสมัครกองบริการงานบุญสำนักสัทธาภิบาลวัดพระธรรมกาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพิธีกร และสวัสดีสมาชิก ZOOM IDOL ทั่วโลกนะคะ
ค่ะนะคะ ขออนุญาตสอบถามคุณเอนะคะว่าในส่วนของการรับบุญเป็นอาสาสมัครกองบริการงานบุญเนี่ยมีหน้าที่อะไรอย่างไรบ้างคะ
ทำหน้าที่อาสาสมัครหลักๆนะคะ เฉพาะวันอาทิตย์ก็ งานบุญวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเตรียมงานแผนก เช่นจัดดอกไม้ ธูปเทียน วางไทยธรรม ปัดกวาดเช็ดถูโต๊ะ ทำความสะอาดพื้นที่ที่จะให้สาธุชนมานั่งนะคะ ส่วน โดยรวมของกองแล้วก็จะมีงานรับบุญ ตามพื้นที่ อย่างเช่นธุดงค์ธรรมชัยอย่างนี้ก็จะลงพื้นที่กันตามเส้นทางนะคะ แล้วก็มีงานบุญที่ลานธรรม เช่นประกอบโคม LED แกะฐานวางโคมเป็นต้นค่ะ
นะคะก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของงานบุญวัดพระธรรมกายทุกๆงานบุญก็คือพี่เอ๋แล้วก็ทีมงานเนี่ยนะคะต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุค่ะ
นะคะทีนี้ค่ะก่อนที่จะได้มีโอกาสมารับบุญแบบปลื้มๆแบบนี้นะคะต้องสอบถามถึงตัวตนของคุณเอ๋ก่อนนะคะว่าก่อนที่จะได้มาพบกับวัดพระธรรมกายส่วนตัวอัธยาศัยเป็นอย่างไรหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
อัธยาศัยส่วนตัวแล้วจะเป็นคน ใจร้อน วู่วาม ไม่ยอมใคร แข็งกร้าวมากค่ะ คือจะเป็นคนแบบมุทะลุดุดัน ใจร้อนเอาแต่ใจตัวเอง ส่วน ชีวิตก็ เหมือนคนทั่วๆไปค่ะ คือ ทำงาน เป็นมนุษย์เงินเดือน
ค่ะ
ความสุขทางโลกก็แบบวันหยุดของการทำงานก็คือกินเที่ยวเหมือนชาวโลกทั่วไปค่ะ กินเที่ยวดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นเป็นความสุขที่สุดแล้ว
อันนั้นเราคิดว่าเรามีความสุขแล้วการที่พี่เอ๋รู้ตัวว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนก่อนที่เราจะเข้าวัดเนี่ยนะคะเป็นคนใจร้อนมุทะลุดุดันอย่างที่พี่เอ๋ได้บอกมาเนี่ยตอนนั้นรู้สึกไหมว่ามันเอ๊ะมันดีกับเราไหมหรือเราก็รู้สึกว่ามันก็คือตัวของเราเอง
ใช่ค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย คือเราเป็นของเราอย่างนี้ เราก็ทำตัวของเราอย่างนี้ คือไม่รู้หรอกค่ะว่า มันไม่ดียังไง ไม่ถูกใจใครยังไง คือตัวเองชอบที่จะทำแบบนั้น
แล้วเคยมีแบบเขาเรียกว่าไม่ถูกใจคนอื่นไหมกับการที่เราเป็นตัวของเราเองแบบนี้อะค่ะ
มีค่ะ มีบ่อย แต่เขาก็ไม่ติเตือนอะไร เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใครอยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยมีใครเตือนอะไร แต่พ่อแม่เตือนก็เฉยๆค่ะ ไม่เคยเถียง แต่ว่าก็ไม่ทำตาม
เขาเรียกว่าแอบดื้อเงียบเนี่ยนะคะแต่เราก็คิดว่าอันนั้นมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเราไม่ได้เดือดร้อนใคร เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ตอนที่มารู้จักวัดทีนี้ต้องถามพี่เอว่าแล้วจุดเริ่มต้นนะคะมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ
ใช่ มารู้จักกับวัดพระธรรมกายก็ต่อเมื่อว่า มันมีเรื่องรุมเร้าเยอะคือการงานการเงินแล้วก็เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็ไม่ค่อยคบเพราะเราเป็นคนดื้อเป็นคนทะลุมุทะลุอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ไม่มีเพื่อนแล้วการงานก็แย่ลงแล้วการเงินก็แย่ลง ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องหาที่พึ่งและ
ค่ะ
ทีนี้เพื่อนคนอื่นๆเขาก็แนะนำว่าไป ทำบุญบ้างไป อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ ก็ได้ยินข่าวว่าวัดพระธรรมกายอยู่ที่ปทุมธานีเขาจะมีปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์นะอะไรเงี้ยเธอไม่สบายใจเธอก็ลองไปดูมีคนแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าวัดพระธรรมกายอยู่ตรงไหน
ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่จะรู้จักวัดพระธรรมกาย คืออยากมาไปทุกวันนะคะไปตะเวนหาเพื่อที่จะ ในใจมันรุ่มร้อนอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะให้มันเบาลงบ้าง ก็ไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่ไปวัดไหนมันก็ไม่ใช่คือรับพรเสร็จก็กลับมันก็ไม่ใช่
อืม
มีเพื่อนแนะนำเขาก็ไม่ได้เชิงมาวัดพระธรรมกายนะคะแต่เขาเคยได้ยินว่า มีคนมาวัดพระธรรมกายแล้วเขาดี
อืม
ก็เลยถามกลับไปว่าแล้วเธอเคยมาไหม
ได้ยินกิตติศัพท์ <laughs> ได้ยินกิตติศัพท์
เขาก็ไม่มา
ค่ะ
ก็เลยอยากมาก็ไม่รู้ว่าจะมายังไงค่ะเส้นทางที่มาวัดเราก็ไม่ทราบว่ามายังไง ครั้งแรกก็เหมาแท็กซี่มาค่ะ
ค่ะ
นั่งแท็กซี่มา400 บาท
จากไหนคะตอนนั้นเดินทางมาจากไหน
จากพระราม 7ค่ะ
อืม
วงสว่าง
พระรามเจ็ดมาถึงวัดพระธรรมกายพอมาถึงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มาถึงแล้วช่วงเช้านี่คือเขายังไม่มีกิจกรรมอะไรใช่ไหมคะก็มีคนเยอะแยะมากมายตื่นตาตื่นใจแต่ที่สะดุดตาสะดุดใจที่สุดก็คือ อาสาสมัครที่ต่อแถวตั้งแถวรอรับเราแล้วก็ รองเท้าค่ะ
อ
รองเท้าที่เขาถอดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
ืม อ
ก็เลยืประทับใจว่าเฮ้ยคนเยอะขนาดนี้แล้ววัดใหญ่ขนาดนี้ยังจัดรองเท้าได้เป็นระเบียบขนาดนี้
ม
แล้วก็ยังมีน้องๆที่มาต้อนรับเราอะไรเงี้ยก็เลย รู้สึกประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยค่ะ
อืมอาสาสมัครต้อนรับระดับโลกเลยเนี่ยนะคะเจอปุ๊บก็ประทับใจกับการทำหน้าที่ของอาสาสมัครเลยพอเราประทับใจแล้วอันนั้นถือได้ว่าบวกหนึ่งแล้วนะคะในใจ <laughs> นะคะทีนี้เราประทับใจอะไรต่อ
ประทับใจต่อมาก็คือเวลานั่งสมาธิใช่ไหมคะ จะเงียบ เงียบมากแม้คนเรามองดูว่าคนเยอะแต่ทำไมถึงเงียบได้ขนาดนี้ที่เราไปวัดอื่นน่ะไม่ได้เงียบแบบนี้อะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนเยอะขนาดนี้แล้วคนอื่นเขาบอกว่าวัดพระธรรมกายไม่ดีอะไม่ใช่แล้ว
อืม
ต้องดีสิคนถึงนั่งเงียบขนาดนี้ได้เพราะว่าคนเท่าที่มองดูมาวัดแรกๆอ่ะไม่ใช่เป็นพันนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นหมื่นหรือว่าหลายๆหมื่นเนี่ยค่ะความรู้สึกว่า เขานั่งแล้วเงียบไม่มีใครแม้แต่เสียงไอก็ไม่มีครั้งแรกที่ประทับใจ คือประทับใจในการนั่งสมาธิของคนหมู่มาก
อืม
อันนี้ประทับใจข้อที่3แล้วนะคะ
ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คืออาสาสมัครข้อที่สองคือความเงียบข้อที่สามก็คือคนหมู่มากที่มา
แล้วเวลา ใช่
มานั่งสมาธิกัน
แล้วเวลาทานข้าวก็เป็นระเบียบเรียบร้อยอะค่ะ
อืม
คือไม่แย่งไม่ยื้อแย่งไม่โวยวายด้วยคือจะทำแบบเป็นระบบระเบียบ ก็เลยอยากจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากจะเป็นอย่างที่เขาเป็น
อือฮึ
ง่ายๆคืออยากจะเป็นอย่างที่เขาเป็น
ค่ะ
คือคนที่เราไม่รู้นะคะว่าที่มาทำหน้าที่ต้อนรับเราที่มาแจกข้าวเราหรือ มาต้อนรับเราในระดับไหนเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
ค่ะ
สอบถามค่ะว่าเขาอ่ะเป็นอาสาสมัครนะไม่ได้รับค่าตอบแทนอะไร
อืม
แล้วเขาอ่ะเต็มใจที่มาเป็นอาสาสมัครตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อาสาสมัครอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ปลื้มอะค่ะก็เลยมาวัดทุกอาทิตย์
ค่ะ มาเองเลย
แล้วก็ไปสอบถาม ใช่ค่ะ
มา เองเลยแล้วตอนนั้น
สอบถาม จะมาวัด
ค่ะตอนนั้น คุณเอ๋เข้าใจไหมว่าคำว่าการเป็นอาสาสมัครเนี่ยต้องทำอะไรยังไงหรือว่าเดินเข้าไปถามอาสาสมัครเลยคะ
ไปถามคนที่ก็เป็นอาสาสมัครอยู่แล้วว่า ทำยังไงถึงจะได้มาเป็นตรงเนี้ย
อืม
เพราะไม่ทราบนี่คะว่าเขาเป็นอาสาสมัคร ก็เดินเข้าไปถามเขาว่าอยากจะเป็นตรงเนี้ยแล้วต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้มาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋ออาสาสมัครนี่คืออยากทำจุดไหนเราก็ไปสมัครตรงนั้นเลย เขาอะรับสมัครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่า
ก็ไปเจอเพื่อนเก่าแล้วเพื่อนเก่าก็ชวนมาที่แผนกอธิษฐานธรรมปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อเพื่อนเก่านี่คือมาเจอตอนบังเอิญที่เข้าวัดพระธรรมกายหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะมาเจอกันบังเอิญที่วัดพระธรรมกายเพราะว่าเมื่อก่อนหน้านั้นที่เราอยู่ข้างนอกอะเราทำงานโรงงานด้วยกันแล้วก็แยกย้ายกันไป10
อ๋อ
กว่าปีมาเจอกันที่วัดพระธรรมกายค่ะ
โอ้โฮเสียเรียกได้ว่าก็มีเพื่อนแล้วที่จะมีโอกาสมาวัดแล้วก็มารับบุญด้วยกันเลยแล้วทีนี้จำได้ไหมคะว่าครั้งแรกที่พี่เอ๋ได้มีโอกาสรับบุญเป็นอาสาสมัครครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ปลื้มน้ำตาไหลเลยค่ะ
อืม
ดีใจมากดีใจที่ว่าเราอายุเยอะขนาดนี้แล้วนะเราอ่ะยังได้มาเป็นอาสาสมัครตรงเนี้ยคือได้ทำงานเป็นทีมได้มีเพื่อนได้รู้จักคนเยอะ ปลื้มใจค่ะร้องไห้เลยร้องไห้ติดต่อกัน ถึง3 ปีเลยค่ะ
โอ้โฮหมายถึงว่าทุกครั้งที่มีโอกาสมารับบุญเป็นอาสาสมัครก็คือจะปลื้มใจจนร้องไห้แบบนี้ตลอดเลย
น้ำตาไหลตลอด
อืม โอ้โห
ไม่คิดว่าเราจะได้มาอยู่ณจุดนี้ค่ะ
คือต้องบอกว่าในการเป็นอาสาสมัครเนี่ยใครๆอาจจะคิดโอ้เรามาแค่หยิบหยิบจับจับแต่จริงๆแล้วอาสาสมัครของวัดพระธรรมกายเนี่ยไม่ง่ายเลยมันเหนื่อยทุกๆงานบุญเลยแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเนียบเฉียบเป๊ะอย่างคำสอนของคุณครูไม่ใหญ่เนี่ยนะคะที่ท่านให้หลักการเอาไว้ในการจัดงานบุญก็คือทุกคนมาก็ต้องประทับใจต้องปลื้มใจตรงเนี้ยค่ะพี่เอ๋อยากถ่ายทอดอะไรถึงการทำหน้าที่อาสาสมัครบ้างว่าเราได้อะไรจากการทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ
ได้ความประทับใจ แล้วก็ได้มีเพื่อน แล้วเพื่อนไม่ใช่เพื่อนธรรมดานะคะ เพื่อนดีๆเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรเนาะ แล้วก็
อืม
มี ความขยัน มีความเพียร แล้วก็มีความเป็นทีม เพราะเราทำคนเดียวไม่ได้ การเป็นอาสาสมัครนี่คือต้องรักการเป็นทีมค่ะ ทุกคนที่มาเป็นอาสาสมัครวัดพระธรรมกาย ทำงานเป็นทีม ไม่ว่าจะอยู่กองไหนแผนกใด ร่วมกันทำได้ทั้งหมด ค่ะ อยากให้ทุกคนมาเป็นอาสาสมัคร
อืมนะคะโอ้ต้องบอกว่าอาสาสมัครแต่ละคนนี่ก็โอ้รุ่นไม่ธรรมดาเนี่ยนะคะทีนี้เราเวลาเราเหนื่อยเวลาเราเมื่อยหรือแบบเจอปัญหาอุปสรรคท้อแท้อะไรแบบเนี้ย เราใช้กำลังใจอะไรในการที่จะทำหน้าที่ต่อไปคะพี่เอ๋อยากให้พี่เอ๋ได้แชร์หน่อยเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยบางครั้งอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆในการทำงานเนี่ยจะได้นำข้อคิดดีๆจากพี่เอ๋เอาไปใช้อะค่ะ
การรับบุญมันก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่นะคะ ถ้าพูดถึงแล้ว ทุกคนก็เหนื่อยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่า ต้องทำใจให้ผ่องใส แล้วก็คิดว่าเรา
อืม
ทำก็ได้ที่เรา เรารับบุญเราก็ได้บุญ ถ้าไม่เหนื่อย ถ้าไม่ หยาดเหงื่อไม่ตกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะเอาบุญบารมีมาจากไหน เราต้องคิดซะว่าที่เราทำทุกวันนี้เราสร้างบุญบารมีให้ตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำได้ แล้วก็นึกถึงมหาปูชนียาจารย์ที่ท่านเคยลำบากมาก่อน
อืม
เราก็ต้องทำให้ได้เหมือนท่าน
อืม ก็คือมองครูบาอาจารย์เป็นต้นบุญต้นแบบให้เราได้ดำเนินการในการที่จะสร้างบารมีแล้วก็สั่งสมบุญตามท่านแล้วก็มีกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยโอ้ต้องบอกว่า หยาดเหงื่อที่หลั่งต่างกลั่นเป็นบุญเนี่ยนะคะคำนี้จริงๆทีนี้นอกจากที่พี่เอ๋ได้มีโอกาสมาเป็นอาสาสมัครแล้วเชื่อได้ว่ามีความสุขในการที่จะมารับบุญตลอดแล้วในส่วนของการดำเนินชีวิตโดยปกติเนี่ยพอเราได้มีโอกาสเข้าวัดแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนวู่วาม แล้วก็ใครเตือนเนี่ยก็ฟังนะแต่ไม่ทำตามพอเราเข้าวัดแล้วอะค่ะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไงแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงแบบนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรคะ
ความเปลี่ยนแปลงก็คือ แรกๆที่ยังไม่เข้าวัดก็รู้อยู่นะคะเวลาเราไปวัดใช่ไหมเราก็จะรับศีล แต่เราไม่รู้หรอกค่ะว่าศีลน่ะมันรับไปแล้วอ่ะต้องปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเราก็ไม่ทราบใช่ไหมแต่พอเรามาเข้าวัดพระธรรมกายแล้วมาได้มาฟังมหาปูชนียาจารย์ ท่านบอกแล้วว่า ถ้าเรารับศีลเรามีศีลแล้วเราก็ต้องนำไปปฏิบัติ
อืม
มันถึงจะเห็นจริงใช่ไหมคะก็เลยต้องยึดตรงที่ว่ามีศีลห้าเพราะปกติ ทุกคนก็ต้องมีศีลห้าเพราะศีลห้าแปลว่าปกติเนาะทีนี้เราก็ต้องเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ว่าถ้าเราอยู่ในศีลห้าเราก็จะมีความสุขทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลักเนาะเราก็จะได้ ทำให้ใจเราผ่องใสไปด้วย ค่ะ
อืมนะคะพอเราเริ่มทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างที่บอกเนี่ยนะคะเราสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าตอนแรกๆที่เราได้มีโอกาสมารับบุญในช่วงแรกๆเนี่ยนะคะเป็นอาสาสมัครเนี่ยที่บอกว่าดุดันไม่เกรงใจใครเนี่ยนะคะพอได้มีโอกาสมารับบุญแล้วเนี่ยมันมีความเบาลงไหมในส่วนของความใจร้อนความวู่วามแบบนี้ค่ะ
ก็เบาลงนะคะเพราะว่าการที่เราจะรับบุญกับหมู่คณะซึ่งมันจะเป็นทีมใช่ไหมคะเราไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ต้องปรับใจของเราให้อ่อนโยนลงแล้วก็ได้ฟังมหาปูชนียาจารย์ในแต่ละวันในแต่ละวัน
ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่เราจะทำหน้าที่พระอาจารย์ท่านก็จะให้โอวาทก่อนก็ค่อยๆนำโอวาทเหล่านั้นนะคะมาปรับใจตัวเองให้ค่อยๆแบบเย็นลง
อืม
แล้วก็ดีขึ้น แล้วก็มีอะไรในหมู่คณะก็ต้องอภัยแรกๆก็อภัยยากค่ะ
อืม
พอเราคิดว่าเราทำงานเป็นทีมเราทำงานนี้เพื่อตัวเราเองนะแล้วก็ทำเพื่อหมู่คณะนะเราก็ค่อยๆปรับใจของเราแบบให้เย็นลงแต่มันก็ไม่ได้อย่างที่สุดนะคะเราค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆ ค่ะมันก็จะได้ทีละนิดทีละนิดแต่ในที่สุดก็ปรับได้จากเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายอารมณ์ร้อนก็ดีขึ้นค่ะ
อืมเห็นบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีส่วนสำคัญทำให้ใจของพี่เอ๋เนี่ยเย็นลงแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้นตรงเนี้ยอยากให้พี่เอ๋ได้พูดถึงความสำคัญของการปฏิบัติธรรมหน่อยว่ามันดียังไงกับตัวเราคะ
การปฏิบัติธรรมมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เวลาเราได้ปล่อยวางได้พักกายพักใจแล้วได้อยู่กับตัวเองมันจะทำให้เรามีสติ แล้วก็สอนตัวเองได้ เพราะฉะนั้นแล้วต้องนั่งสมาธิกันเยอะๆค่ะแม้ไม่มีเวลาจริงๆก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องก่อนนอนก็ต้องนั่งค่ะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องนั่ง เพื่อที่เราจะได้ปล่อยวางอะไรลงไปบ้างจะได้ผ่อนคลายกับใจของเรา
อืมนะคะแล้วพอเราได้มีโอกาสเข้ามาเป็นอาสาสมัครนี่ต้องบอกว่าระยะเวลายาวนานด้วยนะคะหลายปีเลยมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่เอ๋ไหมคะที่เราสังเกตรวมไปถึงคนรอบข้างเราที่สังเกตเห็นตัวเราอะค่ะ
แรกๆก็ไม่ค่อยมีคนคบเนาะ <laughs> เพราะเราเป็นคนวู่วามใจร้อน พอเรารู้สึกว่าความเป็นทีมมันมีพลังเราก็ปรับใจของเราให้ทำงานเป็นทีมให้เข้ากับหมู่คณะได้ มันก็ดีต่อชีวิตเราแล้วก็ครอบครัวด้วย ครอบครัวก็ต้องเป็นทีมใช่ไหมคะในเมื่อเรามาเป็นอาสาสมัครแล้วเราทำงานเป็นทีม เราก็ทำให้ครอบครัวเราอบอุ่นขึ้น ชวนกันเข้าวัดปฏิบัติธรรมมาเป็นอาสาสมัคร
อืม
เพื่อที่จะได้สร้างบุญบารมีไปเป็นทีม
อืมก็คือชวนลูกหลานอย่างงี้เหรอคะมาเป็นอาสาสมัครด้วย
ทำอะไร ใช่ค่ะลูกหลานเพื่อนรอบข้างชวนหมดค่ะ
อืมแล้วเวลาเราชวนเด็กๆเนี่ยเขาได้มาวัดมาเป็นอาสาสมัครแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงหรือว่าเด็กๆเขามีความสุขไหมในการที่พาเขามาวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเด็กๆเขาก็มีความสุขนะคะเขาแบบปลื้มกันหมดเลยเวลามาวัดตอนเล็กๆอ่ะ เขาจะปลื้มกับการทำหน้าที่มากๆทุกๆคนเลยค่ะมีหลานหลายๆคนเลยเขาจะมาชวนเขามาเขาก็จะมาทำหน้าที่อาสาสมัครแล้วเขาก็จะปลื้มกลับไปก็จะพูดถึงแต่เรื่องบุญตลอดนะคะเราก็ปลื้มตามเพราะว่าเราเป็นคนชวนเขามาแล้วเห็นหลานๆเนี่ยเขาไม่ไปเล่นเกมไม่เล่นโทรศัพท์แล้วเขาจะคุยกันแต่เรื่องบุญมีความรู้สึกปลื้มใจมากค่ะแล้วเขาก็นั่งสมาธิแบบเห็นดวงแก้วเลยเด็กๆ
อืม อืม โอ้โอ้โฮต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มีบุญมากๆเลยเนาะได้มีโอกาสทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วยชวนบุคคลที่เรารักรอบๆข้างเราให้เขาได้มีโอกาสมาฟังธรรมมาเป็นอาสาสมัครทีนี้ค่ะพี่เอ๋แล้วถ้าสมมุติว่ามีคุณผู้ชมรายการ Zoom Idol เนี่ยสนใจเนาะอยากที่จะมาเป็นอาสาสมัครบ้างแบบเนี้ยค่ะต้องมีคุณสมบัติหรือว่าอะไรยังไงเผื่อว่าเขาสนใจอยากจะมามีความสุขแล้วก็มาวัดด้วยแล้วก็มารับบุญด้วยอะค่ะ
อาสาสมัครไม่ได้เป็นยากอย่างที่คิดแต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ
อืม
คือ มีใจอย่างเดียวค่ะ แค่มีใจเท่านั้นเองค่ะ ก็มาเป็นอาสาสมัครวัดพระธรรมกายได้แล้ว อยากบอกสมาชิก ZOOM IDOL นะคะ ถ้าสนใจจะมาเป็นอาสาสมัครวัดพระธรรมกายนะคะ มีแค่ใจอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ มาได้ทุกแผนกเลยค่ะ
นะคะ คือถ้าสนใจแผนกไหนรู้สึกว่าเราพอมีความสามารถในด้านนี้ เราก็เดินไปถามเขาเลยใช่ไหมคะ เดินไปถามเขาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยก็จะได้มีโอกาสมารับบุญ อันนี้ในภาพค่ะเป็นรางวัลอะไรคะ
อันนี้เป็นเข็มหัวหน้าทีม
อยากให้เล่าความปลื้มกว่าจะได้เข็มอันนี้มาเนี่ย โอ้โห มันปลื้มยังไง หรือเราทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ทำหน้าที่แบบต่อเนื่อง แล้วก็ชวนสมาชิกได้เยอะ แล้วก็ลงพื้นที่ทุกพื้นที่ที่ส่วนกลางกำหนดมาค่ะ แล้วก็มาทำหน้าที่อาสาสมัครแบบต่อเนื่องไม่ขาดเลยค่ะ มันยากมากกว่าจะได้มา
กี่ปีคะพี่เอ๋กว่าที่เราจะได้เข็มตนอันนี้มา
ประมาณ 250 ครั้ง
250 ครั้งนี่หมายความว่าเขานับเป็นครั้งในแต่ละครั้งที่เรารับบุญ
หนึ่ง ใช่ค่ะ เฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว
อ๋อโอ้คุณผู้ชมเก่งเลขคำนวณนะคะว่า250
วันนึงก็มีกี่ครั้ง
ครั้งเนี่ยมันระยะเวลาเท่าไหร่ โอ้โหประมาณ 4-5 ปีเป็นอย่างต่ำเลยนะ ในการที่กว่าจะถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะคะ โอ้โห
แต่ถ้าสมมติว่าเดือนหนึ่งเรามาครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะยาวไปอีกนะคะ
ใช่ เพราะว่าต้องมาทุกอาทิตย์
แต่ถ้าเรามาต่อเนื่อง
<laughs> โอ้คือบอกว่าเป็นเข็มแห่งความปลื้มใจ แล้วทำให้เราได้ตรึกระลึกนึกถึงบุญตลอดเลย ว่าเราเนี่ยโอ้โหทำหน้าที่อย่างเข้มข้นจริงๆนะคะทีนี้ค่ะ ต้องบอกว่าในส่วนของการทำหน้าที่อาสาสมัครเนี่ย พี่เอ๋ทำหน้าที่แบบเต็มที่เต็มกำลังเลย แล้วในส่วนของการทำหน้าที่กับบุคคลในครอบครัว นอกจากพาเด็กๆมาแล้วเนี่ย ได้มีโอกาสไปเชิญหมู่ญาติ หรือว่าบอกเขาไหมว่าการที่มาวัดแล้วเนี่ย ชีวิตจะดียังไง ได้ทำหน้าที่ตรงนี้บ้างไหมคะ
ทำค่ะ แต่ว่าหมู่ญาติเขาก็ไม่มา เพราะว่าเขาติดดื่ม หมู่ญาติแล้วติดดื่มทางโลกค่ะ
ก็อาจจะศีลไม่เสมอกัน ก็อาจจะยังอาจจะชวนยากนิดนึง แต่เราก็ต้องพยายามต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจเพราะว่าวัตถุประสงค์ของการที่เราได้มีโอกาสมาเข้าวัดเนี่ยก็คืออยากให้ทุกๆคนได้มีโอกาสเป็นกัลยาณมิตร แล้วก็ทำหน้าที่ที่จะทำให้ทุกๆคนบนโลกเนี่ยมีความสุข แล้วก็ที่สำคัญก็คือสร้างคนดีคืนสู่สังคมนั่นเอง นี่นะคะทีนี้ค่ะต้องบอกว่าชีวิตของพี่เอ๋เนี่ยก็เลือกแล้วเนาะว่าแบบมีความสุขกับการทำหน้าที่อาสาสมัครแบบนี้แล้วก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วยความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่เอ๋บ้างคะ
วัดพระธรรมกายให้ชีวิตพี่เอ๋ทั้งชีวิต ให้ชีวิตใหม่เลยค่ะเพราะอยู่ทางโลกไม่ใช่แบบนี้ พอหลังจากที่ได้เข้าวัดแล้วเหมือนได้เกิดใหม่ให้ชีวิตทั้งชีวิตเลยค่ะ ให้ทั้งชีวิตให้
เป็นยังไงชีวิตทั้งชีวิตที่พี่เอ๋บอกว่าเกิดใหม่เนี่ยมันดียังไงคะ
มันดีรู้จักได้ดูแลคนรอบข้างรู้จักหลักในการดูแลครอบครัวแล้วรู้จักทำงานเป็นทีมรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราและรู้จักดูแลคนรอบข้างรู้จักถนอมน้ำใจคนแล้วก็รู้จักว่าการแข็งกร้าวดุดันมันไม่ดีกับเราอย่างไรเราก็เอาคำสอนของมหาปูชนียาจารย์มาปรับให้ตัวเราอะ หลังจากที่เราเคยดุดันเลวร้ายเคยทำร้ายคนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มาปรับ ให้เราทิ้งหักดิบอะค่ะหักดิบคือทิ้งไปเลยแล้วก็เปลี่ยนจากตัวเอง คนเก่ามาเป็นคนใหม่ซึ่งอารมณ์เย็นใจดีแล้วก็ไม่ถือโทษโกรธใครใครจะพูดอะไรก็นิ่งเสียเอาใจของเราเข้ามาอยู่กับตัวเองที่กลางท้องกลางกายของเราค่ะ
ถ้าให้พี่เอ๋ได้เทียบชีวิตแบบเมื่อก่อนกับชีวิตแบบนี้ที่ได้เลือกแล้วในการที่ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดเนี่ยชีวิตแบบไหนเรามีความสุขมากกว่ากันคะ
ชีวิตแบบเข้าวัดเนี่ยค่ะมีความสุข เพราะว่าอยู่โลกภายนอกอ่ะมันวุ่นวายยุ่งยากมากถ้าเราอ่อนแอเราก็อยู่ไม่ได้ แต่อย่างถ้าเรามาใช้ชีวิตเป็นอาสาสมัครในวัดแล้วเรามาได้ เจอวัดเจอมหาปูชนียาจารย์เราก็ได้สั่งสอนตัวเองได้แล้วก็ปรับเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สิ่งนี้เนี่ยทำให้ชีวิตของเรามีความสุขแล้วก็ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องโดยไม่พลาดพลั้งไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรด้วยเนี่ยนะคะในส่วนของข้อคิดข้อธรรมหรือว่าหลักในการดำเนินชีวิตของพี่เอ๋ต่อไปเป็นยังไงคะ
หลักการดำเนินชีวิตก็ขอ สร้างบารมี อย่างนี้เป็นอาสาสมัครของวัดพระธรรมกายอย่างนี้สร้างบารมีกับมหาปูชนียาจารย์กับหมู่คณะ ไปตลอดชีวิตค่ะ
โอ้โห นี่หลักในการดำเนินชีวิตง่ายๆ เมื่อเจอครูดี เจอเพื่อนดี เจอกัลยาณมิตรดีแล้ว ก็ต้องเดินในเส้นทางดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอบคุณคุณทวีทรัพย์ ทองคำหรือว่าคุณเอ๋นะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็น ZOOM IDOL ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะชีวิตของทุกๆคนเนี่ยสามารถเลือกเส้นทางที่จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขได้อยากเป็นคนเก่าที่อาจจะดูไม่ค่อยเข้าตาหรือว่าอยากจะเป็นคนใหม่ที่เข้าใจทุกๆคนอันนี้เราเลือกเองได้นะคะวันนี้เวลาของรายการ ZOOM IDOL หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ